นี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องมีการเน้นย้ำเรื่องของการป้องกันไม่ให้แรงงานต่างด้าวข้ามเข้ามาในประเทศไทยผ่านทางช่องทางธรรมชาติ เพราะจะนำมาซึ่งโรคระบาดอื่นๆ ซึ่งนอกเหนือจากโควิด -19 ก็มีความเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้ก็เลยต้องมีการสั่งคุมเข้มบริเวณด่านชายแดนที่ติดกับเมียนมาทั้งหมดนะคะ โดยนายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคให้ข้อมูลค่ะ ว่าถึงแม้เวลานี้ประเทศไทยของเราจะไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศมา 100 วันแล้ว สถานการณ์การแพร่ระบาดอยู่ในระดับต่ำแต่ก็ยังประมาทไม่ได้ เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดในเมียนมายังไม่สามารถควบคุมได้ เราเองต้องมีการเตรียมความพร้อมเพราะอาจจะมีผู้ป่วยลักลอบเข้ามาในประเทศไทยก็ได้ ตอนนี้ก็สั่งคุมเข้ม 10 จังหวัดที่มีชายแดนติดกับเมียนมานะคะ นั่นคือที่ระนอง ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี ตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ให้เฝ้าระวังการลักลอบเข้าประเทศ ส่วนจังหวัดที่มีแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายทำงานอยู่ ตรงนี้ก็ต้องเริ่มจัดระบบป้องกันค้นหาเตรียมการรักษาพยาบาล และเตรียมทีมสอบสวนโรคเพื่อเฝ้าระวังตรวจจับ และค้นหาผู้ป่วยอย่างรวดเร็ว เพื่อให้การตรวจวินิจฉัยโรคทันสถานการณ์ พร้อมกันนี้ก็ได้ขอความร่วมมือภาคเอกชน ให้หยุดในการนำแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายมาทำงานค่ะ โดยทางด้านของคุณหมอธนรักษ์ก็เชื่อมั่นว่าการทำงานของทุกหน่วยงานที่ประสานกันอย่างเต็มที่จะสามารถจัดการกับปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ถ้าเกิดมีการระบาดระลอกใหม่จริงๆค่ะ